วัตถุในภาพคือเหรียญพระเครื่องหลวงพ่อโบ้ย วัดมะนาวจังหวัดสุพรรณบุรี ซึ่งเป็นเหรียญรุ่นแรกแบบแปดเหลี่ยมที่สร้างขึ้นในปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด ลักษณะเด่น เหรียญเป็นทรงแปดเหลี่ยมด้านหน้าเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อโบ้ยนั่งขัดสมาธิและมีข้อความ วัดมะนาว อยู่ด้านบนและหลวงพ่อโบ้ยอยู่ด้านล่าง วัสดุ เหรียญรุ่นนี้มีหลายเนื้อหาเช่นเนื้อฝาบาทและบางเหรียญมีการกระไหล่ทองเดิมๆ พุทธคุณ ผู้ที่ศรัทธาเชื่อว่าเหรียญหลวงพ่อโบ้ยมีพุทธคุณด้านต่างๆ และเป็นที่นิยมในหมู่นักสะสมพระเครื่อง ความแท้ เหรียญรุ่นนี้ได้รับการยืนยันว่าเป็นพระแท้ที่ท่านหลวงพ่อโบ้ยปลุกเสก